สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซื้อ coin วันนี้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แถมได้แต้มแบบคูณ สองนำไปแลกของรางวัลได้อีกมากมายและในเกมฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ครับกับการเจอกันในศึกฟุตบอลแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับรูเบนอาโมริมเปิดตัวด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เก็บชัยชนะได้รับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ในฤดูกาลนี้ไปครับซึ่งในเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าในตลอด เก้าสิบ นาทีนะคนที่โดดเด่นที่สุดครับคงจะหนีไม่พ้นลาสมุสฮอยลุนนะ ยิงไปถึง สอง ประตูสำคัญนะครับประตูแรกนะครับผมมาจากการวางยาวข้ามลายของบูโน่ ฟ r นันเดสนะก็ถือว่าเป็นการเข้าทำที่ดูมีแบบแผนแล้วก็เล่นกับกับดักล้ำหน้าของแมนซิตี้ครับทำให้เราได้ประตูขึ้นนำไปหลังจากนั้นนะครับผมก็มีจังหวะนะครับผมที่ลาสมุสฮอยลุนสามารถที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวครับหลุดเดี่ยวก็ไปยิงและก็ทำให้ขึ้นนำห่างไปนะครับกลายเป็นว่าแมนยูในเกมนี้นะครับผมด้วยแท็กติกรูปแบบการเล่นดูจะเหนือกว่าเป๊ปนะและสามารถได้รับแชมป์ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ไปก่อนจะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับผมซึ่งแน่นอนครับข่าวซื้อขายไม่ว่าจะเป็นลิซันโดมาติเนสเนี่ยก็โดนปฏิเสธไปจากอาโมริมนะเพราะพี่แกก็อยากจะเก็บมาติเนสไว้นะครับผมในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับแต่ก็อีกหนึ่งคนครับสำหรับโจโฉเซิร์กเซนะครับอาโมริมก็ปฏิเสธเรอัลโซเซดัดนะครับผม ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็คงจะอยากเก็บไว้ใช้นะครับแน่นอนว่าต้องให้เวลาเซิร์กเซปรับตัวอีกหน่อยนะฮะ ซึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเกมแรกก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะนะครับผมเราจะเจอสองเกมนะคือฟูแล่มและก็ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง ซึ่งก่อนจะเปิดฤดูกาลนะครับรูเบนอาโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับผมชื่นชมราสมุสฮอยลุนนะในเกมกับการเจอแมนซิตี้เนี่ยถือว่าเขาเนี่ยสร้างภัยคุกคามครับในแดนหลังให้กับคู่ต่อสู้ได้ดีมากครับรวมถึงกองหลังอย่างมัสไทลิสนะครับผมก็ถือว่าเป็นกองหลังสุดแกร่งที่ตอนนี้อาโมริมก็ยกให้เขาเป็นแกนหลักของเกมรับเลยนะและก็พูดถึงลุคชอด้วยครับการกลับมาของลุคชอในรอบปีเนี่ยก็ถือว่า เขาก็เริ่มทำได้ดีนะเริ่มทำได้ดีครับแต่แน่นอนครับแมนยูยังไม่ปิดประตูสำหรับแบ็กซ้ายต้องเติมเพิ่มแน่นอนนะซึ่งในเกมแรกครับเปิดสนามกับฟูลแลมนี่เราก็เปิดสนามได้สวยครับสี่ประตูต่อศูนย์ครับถือว่าเปิดตัวได้ดีครับและลาสมุสฮอยลุนพี่แกฟอร์มยอดเยี่ยมมากครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับยุคอาโมริมได้ดีมากๆนั่นเองครับผม ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก่อนที่จะปิดตลาดนักเตะนะครับทางด้านของรูเบนอาโมริมก็ได้ทำการเซ็นสัญญามิเกลกูเตเรสครับวิงแบ็กซ้ายจากฝั่งกิโรนาเข้าสู่ทีมครับ เป็นแบ็กที่มีความรวดเร็วครับจี๊ดจ๊าดในเกมรุกนะเพราะตอนนี้แบ็กซ้ายของเรามีเพียงแค่ลุคชอเท่านั้นแหละครับ เราต้องการสกอตเดฟในตำแหน่ง ฝั่งซ้ายบ้างเลยครับสำหรับตำแหน่งวิงแบ็กนะ เพราะว่าทางขวามีเทียรี่คอริอา รวมถึงมาสราอุยแล้วด้วยครับ ทางซ้ายก็ต้องมีมาเพิ่มนะฮะ สรุปการซื้อขายสำหรับขาออกนะครับผมคาเซมิโร่เนี่ยครับผมตกลงย้ายซบเวสต์แฮมด้วยราคา ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ครับโกดาโลย้ายไปซบทางด้านของสเปอร์ด้วยราคา สี่สิบหกจุดห้า ล้านปอนด์นะทีเรลมาเลเซียครับไปซบทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับด้วยราคา สิบเอ็ด ล้านปอนด์โชบี้โครเยอร์ครับออกไปยืมตัวนะครับผมไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะกับฮัมบวกนะครับวิกตอร์ลินเดเลิฟครับก็ย้ายไปซบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ สิบ ล้านปอนด์นะครับนี่คือโฉมหน้าโฉมตาทั้งหมดทั้งมวลนะครับคนที่ออกจากทีมเราไป ส่วนขาเข้านะครับก็จะมีเทียรี่คอริอาครับ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับเปโดกองซาเวส สี่สิบสอง ล้านปอนด์ครับอามาดูไฮดาร่าครับ เจ็ด ล้านปอนด์บวกกับทางด้านของอันโตนี่นะฮะและก็มิเกลกูเตียเรสครับ ห้าสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์อันนี้คือฉีกสัญญานะเขาบังคับฉีกด้วยครับเพราะฉะนั้นเราต่อรองไม่ได้และก็อีกหนึ่งรายครับคือเอสเกลปาลาซิออสจากเลเวอร์คูเซนที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ครับซึ่งถ้าดูงบนะเราใช้เงินนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์ในการซื้อตัวนักเตะเข้าสู่ทีมนะครับ และก็ขายออกไปได้ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์นั่นหมายความว่าเราใช้เงินจริงๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบ เก้าสิบ ล้านปอนด์นะครับครึ่งๆนะฮะก็ถือว่าโอเคไม่ถึงล้านปอนด์เราได้มาประมาณ สี่ถึงห้า คนผมว่าค่อนข้าง work มากๆครับ
ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย
ไปติดต่อกันได้ที่เพจแอป ทู ถ้าบอกว่ามาจาก Big Boss What the Fuck รับฟรี YouTube Premium เจ็ด วันไปเลย อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ ถ้าอยากจะเติม FC 24 ทั้ง พี ซี และ Mobile ให้นึกถึง ELASTIC Shop ร้านเติมเกมที่เปิดมามากกว่า สี่ ปี บริการดี ราคาย่อมเยา แถมเติมง่ายแบบ Easy การันตีความปลอดภัยกับเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกหมื่น คน เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ELASTIC Shop หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม การันตีความโหดครับด้วยทีมชุดตัวจริงนะครับผม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำ week แรกครับ ที่เปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ โอ้โห เรียกว่าแมนยูติดกันแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทีมนะ ซึ่งในเกมที่ สาม ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นเกมแรกในเดือนกันยายนนะครับผมเราจะเจอกับลิเวอร์พูลครับในวันที่หนึ่งเลยครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเกมกับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรในยุครูเบนอาโมริมนะ จะเดือดมากน้อยแค่ไหนในบ้านของเราทุกคน ซึ่งแน่นอนครับลิเวอร์พูลมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สอง เกมที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ชนะรวดเหมือนกันนะนะ ก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ต่างกันมากครับแต่ต้องมาวัดกันต่อครับในศึกแดงเดือดในเกมที่สามนี้เลย และในเกมกับลิเวอร์พูลที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับวันนี้นักเตะใหม่คนล่าสุดของทีมครับมิเกล กูเตเรส จะมีโอกาสได้ลงตัวจริงด้วยเลยครับ เอาละครับผมเกมกับลิเวอร์พูลครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกิจครับ ออกซ้ายไปครับบูโน่ เฟร์นันเดส มิเกล กูเตเรส กูเตเรสแทงตรงกลางให้กับทางด้านของแรดฟอร์ดจี้แรดฟอร์ดจี้และยกเข้ามาเสาสองคนเดียวทุ่มเข้ามาแล้วจังหวะนี้ชกเอ้าล้มลงไปยังไงครับฟาวของพวกเป็นฟาวของลาสมุทฮอยลุนกับเทียรี่ครับโอ้โห แล้วมาที่โรเบร์ตสันจังหวะนี้เทียรี่คอริอาบังได้แล้วออกหลังเป็นเตะมุมครับแต่ผู้ตัดสินน่าจะให้แฮนด์บอลหรือเปล่าออกมาตั้งกันใหม่จี้ฟานไดยังกินไม่ขาดครับแล้วกูเตเรสฝากเข้ามาแล้วไฮดาร่าตั้งป้อมกดจังหวะนี้ชกทิ้งออกไปที่อลิสันเบเกอร์ กูเตเรสครับหักให้แรดฟอร์ดเล่นกันดีมากสองคนนี้ครับ แรดฟอร์ดกลับมาที่กูเตเรสกูเตเรสฝากเข้าด้านใน ไฮดาร่า ยังไปไม่ได้ออกขวามาที่เทียรี่คอริอาวนมาอย่างแน่นๆครับลิเวอร์พูลกอนซาเวส บูโน่เฟอร์เดส บูโน่ฝากมา ที่เปโดแล้วอ้อมขวาคอริอาเติมขึ้นมาสวยๆแล้วจังหวะนี้คอริอากดเลยจังหวะนี้สามของฮอยลุนเอ้าโอ้โหเหลือจะเชื่อโอ้โหยังติดบล็อกตัวสุดท้าย เอาแล้วบีบเร็วไฮดาร่าหนีมาสวยๆไฮดาร่าเงยหน้ามองแล้วด้านในมีฮอยลุนกดเรียบร้อยเลยโอ้โหนี่คือความ ยอดเยี่ยมของตัวกลางที่มีประสิทธิภาพนะครับโอ้โหเอามาดูไฮดาร่า มีแกรอฉกครับแล้วก็ทำได้ครับสุดท้ายเนี่ยโอ้โหโต้กลับ และก็ transition เร็วครับแมนยูใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับถึงฮอยลุนเป็นประตูเลยและนี่คือจุดเด่นของแผนอาโมริมนะคือพี่แกตัดบอลได้ดีครับแล้วไฮดาร่าพี่แกคิดเร็วทำเร็วครับ ปาดเข้ากลาง cut back มาให้ เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ จากฝั่งของ MANCHESTER UNITED ครับ อาราบูโน่ตัดได้แล้วกลางทางแล้วแรดฟอร์ดส่งมาที่กูเตเรสกูเตเรสหักเข้ามากูเตเรสฝากต่อมาที่กองซาเวสซาเวสยิงเรียบร้อยเลยโอ้โหอีกแล้วจังหวะตัดบอลของแมนยูเป็นสองประตูเลยครับ ลิเวอร์พูลเจอตัดกลางทางและประเด็นคือมิดฟิลด์ตรงกลางสองคนของแมนยูบวกกับวิงแบ็คครับดันขึ้นมาเพื่อที่จะ อุจังหวะจบก็เป็นกองซาเวสที่ถือว่าคมใช้ได้ครับหลุดเข้ามาถึงจุดที่ดวลหนึ่งต่อหนึ่งเลย เนี่ยครับกูเตเรสพี่แกเข้ามาแล้วก็หักข้อให้กองซาเวสที่เข้าจุดช่องเล็กๆพอดีครับโอ้โหอาร์เนอร์สล็อตโดนไปสองแล้วในครึ่งแรก เอาละครับผมครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับอีกสี่สิบห้านาทีครับแมนยูในครึ่งแรกนำไป สองศูนย์ ครับจากเปโดกองซาเวส และก็ ลาสมุทฮอยลุนอารับบูโน่ครึ่งหลังตัดได้อีกแล้วครับมิเกล แมนยูชุดนี้เนี่ยครองบอลกันเหนียวแน่นครับไฮดาร่าถ่ายมาที่เดรนี่โยโร โยโรฝากมาคืนกลับไปครับ ต่างกันใหม่ที่มัตชาเดลิสฝากมาที่มาร์ติเนส เป็นตัวคุมจังหวะที่ทำให้เกมแมนยูดูง่ายมากขึ้นเลยครับ ไฮดาร่าแก้มาสวยครับจังหวะนี้แล้วฝากเข้ามาที่ลาสมุทฮอยลุนหมุนไม่ได้ครับกลับไปตั้งกันใหม่ที่เรนี่โยโร บูโน่เฟเดสฝากซ้ายไป มาร์ติเนสแทงมาสวยครับจังหวะนี้แล้วฮอยลุนฮอยลุนออกซ้ายมาที่กูเตเรสผู้เลี้ยวภูก็ถือว่ารับแน่นๆเหมือนกัน แล้วแมนยูเปลี่ยนเลยครับเป็นฮอยลุนโดนช็อตครับแรดฟอร์ดโดนช็อตเป็นการนาโชกับเซิร์กเซแล้วก็บูโน่ด้วยนะเป็นเอสเกลปาลาซิออสลงมาในตำแหน่ง box to box ครับก็ชุดใหม่ลงมาฝากไปที่มาร์ติเนสไฮดาร่า ไฮดาร่าฝากเข้าตรงกลางมาที่เซิร์กเซเซิร์กเซ เชื่อมอยู่เซิร์กเซยกให้ไฮดาร่าแล้วโอ้ไฮดาร่าเติมไปสวยมากไฮดาร่าจังหวะนี้จับบอลสุดท้ายเอ้าอยากได้อยู่ไฮดาร่ากดแล้วโอ้โหผ่านหน้าประตูไปโอ้โหมาดูไฮดาร่าไฮดาร่าเก็บได้อีกแล้วครับฝากมาที่ไฮดาร่าตั้งกันใหม่ที่ไฮดาร่าไฮดาร่า แทงตรงกลางให้เซิร์กเซแล้วเซิร์กเซสวยๆดึงจังหวะเซิร์กเซม้วนมาสวยๆแล้วจังหวะนี้ไฮดาร่าตบเข้ามากาดาโช สวยมาก โอ้ไฮดาร่านี่พี่แก โอ้โหวันนี้เนี่ยเป็นจะว่า deep lying อย่างเดียวก็ไม่เชิงนะเรียกว่าเป็น all in ของมิดฟิลด์เลยฮะ คือพี่แกเป็นทั้ง deep lying เป็นทั้ง box to box เป็นทั้ง ball playing คือเป็นหมดทุกอย่างครับใจความสำคัญของเกมนี้คือไฮดาร่าเลยครับ โอ้โหทั้งจ่ายทั้งตัดทั้งสเปรย์บอลทั้งคุมเกมโอ้โห จังหวะนี้ก็ต้องชมครับโอ้โหตัวเติมอย่างไฮดาร่านี่คือสำคัญมากเลยฮะ อ่านับสองนาทีครบแล้วเป็นสามแต้มของแมนยูเลยครับผมจบที่สามประตูต่อหนึ่งครับ ตัวกับเกมแดงเดือดได้ดีครับรูเบนอาโมริมวันนี้เนี่ย ด้วยระบบทีมนะทำให้แมนยูในครองบอลได้เป็ดเสร็จครับลิเวอร์พูลแทบทำอะไรไม่ได้นะ นี่ครับโอ้โหดูการครองบอลของยุคอาโมริมครับ เจ็ดสิบ สามสิบ อ่ะ คือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ press ดีอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าเจอแมนยูครองบอลแบบนี้บวกกับกองกลางนะวันนี้อย่างไฮดาร่าพี่แกเครื่องติดมากนะทั้งคุมเกมทั้งสเปรย์บอลทั้งตัดบอลคือมามากๆครับทำให้แมนยูวันนี้เนี่ยโอ้โห ครองบอลดุและ dominate เกมทั้งเกมเลยหลังจากนั้นนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเราก็บุกไปถล่มเซาแธมป์ตันได้ สี่หนึ่ง นะครับผมแต่ว่าในเกมคาราบาวคัพนะดันมาเจออาร์เซนอลในรอบแรกเลยครับผมก็เกมนี้เป็นการ rotation ครับแล้วก็จบไปที่เราแพ้ สามสอง ตกรอบคาราบาวครับก็อาจจะเป็นก็ถือว่าตกรอบเร็วนะครับแต่ว่าก็เจอแข่งอันนี้ก็เข้าใจได้อยู่ครับหลังจากนั้นได้กลับมาในพรีเมียร์ลีกเราก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับจนตอนนี้นะครับผมเราเดินหน้ามาถึงเกมแรกกับ เอฟ ซี ทเวนเต้ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกแล้วแหละครับผมซึ่งในเกมกับทเวนเต้นะครับเราก็อาจจะ rotation เหมือนกันนะครับให้นักเตะหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้ลงเล่นนะครับผมในพรีเมียร์ลีกช่วงสตาร์ทเนี่ยได้ลงกันบ้างครับในยุคของรูเบนอาโมริมนะอ่ะจริงๆครับรูเบนอาโมริมเนี่ยก็ถือว่าขึ้นชื่อครับในเรื่องของความแข็งแกร่งในฟุตบอลยุโรปพอสมควรนะโดยเฉพาะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันนี้เนี่ยก็ต้องตกมาเล่นยูโรปาลีกกับแมนยูนะซึ่งผมคิดว่า เจ้าตัวน่าจะเน้นพอสมควรครับกับรายการนี้เพราะว่าถ้าเกิดจับพลัดจับผลูแมนยูไม่ติดหนึ่งในสี่นะสมมุตินะเราได้แชมป์ยูโรปาลีกก็คือการันตีเช่นเดียวกันอะไรครับผมฟุตบอลยูโรปาลีกเกมแรกครับของรูเบนอาโมริมกับแมนยูเต็ดครับกับการเจอ เอฟ ซี ทเวนเต้นะทเวนเต้ครับอาจจะเป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายครับไม่ได้เป็นทีมยักษ์ใหญ่แต่ว่าด้วย ผลงานในลีกเอเดวิซี่นะครับพี่แกก็ได้เป็นจ่าฝูงนะตอนนี้ฟอร์มดีมากครับแมนยูก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ไว้ฮะอะไรครับผมวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับเป็นพลพรรคตัวสำรองบ้างเลยครับรวมกับตัวจริงของชุดอาโมริมครับในแผนหลังสาม ก็ได้ลงครับวันนี้อาจจะเป็นเกมที่ไหลลื่นเหมือนเดิมหรืออาจจะสะดุดก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้เปลี่ยนหลายตำแหน่งพอสมควรครับตั้งแต่สตาร์ทฤดูกาลมาครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูในเกมวันนี้ครับกับระบบหลังสาม สี่ สามครับทุกคน ใช้เป็นบูโน่กับเมสันเมาส์ในตำแหน่งตัวรุกนะถือว่าน่าสนใจอะไรครับผมเกมจะเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนอย่างทเวนเต้ครับวันนี้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับมาสราอุยเก็บบอลมาได้ครับส่งให้อูกาเต้วันนี้ก็เป็นโอกาสของอูกาเต้ด้วยครับคอปปี้เมนูเมนูยังออกซ้ายไม่ได้ครับคืนกลับมาที่มาร์ติเนสลิซโดฝากไปที่ฮอยลุนอ่าแล้วจังหวะนี้มีพลิกมาครับฮอยลุนยกขวาไปให้มาสราอุยปาดต่อมาที่เมสันเมาส์แล้วเมสันเมาส์ออกมาจังหวะนี้สวยๆมาที่ฮอยลุนกดเรียบร้อยโอ้โห ง่ายจัดครับโอ้โหประตูแรกของแมนยูมาแล้วครับจากลาสฟุตฮอยลุนคนดีคนเดิม ในฐานะนักเตะหน้าเป้าถือว่าปีนี้ฟอร์มดีมากครับนะครับถ้าการที่มี playmaker สองคนแล้วและเมสันเมาส์ก็เป็นคนที่แทงบอลได้ดีครับส่วนฮอยลุนวันนี้ก็จบสกอร์ได้ดีด้วยครับ เนี่ยเมสันเมาส์แทงช่องนี้ไปให้เลยครับแล้วฮอยลุนพี่แกหาช่องดีครับรวมถึงการจบสกอร์ก็ถือว่าใช้ได้ด้วยฮะ เอาละครับถือว่าเริ่มต้นได้ค่อนข้างสวยครับแมนยูครับขึ้นนำ เอฟ ซี เทนเต้แล้วแม็กควายคือไปด้านซ้ายครับ มาร์ติเนส ออกซ้ายสุดไปลุกจอฝากมาบูโน่คืนกลับมา แล้วเมนูฝากแทงตรงกลางแล้วปาดซ้ายไปจังหวะนี้โอ้โหหลุดเลยครับโอ้โหมาครับจังหวะนี้บูโน่เฟอร์นันเดสเติมขึ้นมาและบูโน่เฟอร์นันเดสเดียวยิงติดบล็อกผู้รักษาประตูโอ้โห ไปที่ลิซานโด แทงก็มาที่บูโน่ครับบูโน่ หัวออกซ้ายไปเล่นกับลูกชอสองคนและบูโน่บูโน่เฟอร์นันเดสดึงจังหวะบูโน่ตัดเข้าด้านในบูโน่อ้อมหลังจังหวะนี้มาสวยๆแล้วเมสันเมากดโอ้โห แม่ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูอีกครั้งครับพูดถึงว่าจังหวะทะลุตามช่องนี่สวยมากครับโอ้โหวันนี้เดลิสม้วนของเมนูโอ้โหม้วนหนีมาสวยมากและคอบี้เมนูเลี้ยงกินขึ้นมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่หักซ้ายไปที่โอ้โหลูกจอเติมมาสวยมากลูกจอ speed ขึ้นมาลูกจอฝากต่อที่ฮอยลุนฮอยลุนหักเข้ามาแล้วกดของเมสันเมายิงย้อนโอ้โหยังเซฟอีก คือบอลแมนยูอาจจะไม่ได้เร็วมากครับแต่ว่ามาได้เรื่อยๆครับ จริงๆเมสันเมาส์ยิงดีนะมาร์ติเนสยกข้ามไป บูโน่ครับโป่งขึ้นมา คอบบี้เมนูเก็บได้แล้วจังหวะนี้ลูกจอลูกจอฝากต่อให้บูโน่ฟาเดสหลุดขึ้นมาแล้วบูโน่จี้เข้าวงในบูโน่ฝากต่อมาฮอยลุนยิงตามหน้าประตูเซฟอีกโอ้โห เหลือเชื่อครับแมนยูแล้วก็เป็น หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรก สุดจัดเลยนะแล้วไม่ได้เร่งเกมด้วยครับคือ possession เกมหาช่องและเคลื่อนที่กันดีครับเป็นหนึ่งประตูเท่านั้นทั้งที่โอกาสเยอะมาก ครึ่งหลังว่ากันต่อครับครึ่งแรกครับไปแอบดูสถิติมาแมนยูครองบอล เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน ดุดันมากแล้วจังหวะนี้โอพลิกหนีแม็กควายแล้วแฮร์รี่แม็กควายตามไม่ทันสุดท้ายโอ้โหโดนลงโทษเลยฮะ โอ้ยเนี่ยแม็กควายเอาไม่อยู่คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือหลุดเฟ้อฟ้าครับโอ้โหแล้วเขาเร็วกว่านี่ เอาจริงๆเนี่ย เรา ไม่น่ามีอะไรนะลูกนี้แล้วพี่แกได้หลุดขึ้นมาครับผมแม็กควายไม่กล้าที่จะเข้าสกัดเพราะเป็นตัวสุดท้ายแล้วพี่แกบวกกับความช้าโอ้โหปล่อยหลุด รั่วเลย ครับมาโทเวนเต้โทเต้เปิดเตะอัดไปแล้วหยอดเข้ามาตรงกลางจังหวะนี้อาแล้วเมนูตัดมาได้ครับแมนยูสวนกลับจากคอบบี้เมนูเมนูลากเลื้อยขึ้นมาแล้วเมนูไปเองเอาเมนูไปเองดื้อๆเลยจังหวะนี้เมนูหนีมาสุดท้ายยังเก็บบอลวนกลับมาครับเมนูเมนูส่งต่อให้บูโน่เติมขึ้นมาบูโน่ตัดเข้าไปตรงกลางฮอยลุนจับแล้วกดติดโอ้โหสับตูหนึบเหนียวไปไหนครับเนี่ย อืมตัดมาได้ครับมาที่ไมนูไมนูพลิกแล้วดูครับโอ้ความสามารถเฉพาะตัวไมนูครึ่งหลังได้แผงฤทธิ์เลยมาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ออมขวามาที่มาสราอุยหลุดขึ้นมามาสราอุยเติมขึ้นมาหักหยอดเข้าตรงกลางโอ้โหจะส่ง ให้ไมนูครับโอ้โห อ้าวตัดได้จูกาเต้อ่าโอกาสท้ายๆเอาแมนยูทดเวลาหนึ่งนาทีมาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์เงยหน้ามองเมสันเมาส์ไปเองเมสันเมาส์เลี้ยงมาสวยๆเมสันเมาส์ตบเข้ามาแล้วเรียบร้อยโอ้โห เอาจนได้ครับแมนยูครึ่งหลังก็ไม่ได้มีโอกาสเยอะเลยครับแต่ว่า นี่คือความไม่ยอมแพ้ครับแล้วก็มาจนได้จากเมสันเมาส์คือเลี้ยงตะลุยมาดุยๆเลยครับ สามแต้มนี้สำคัญแล้วเพราะเปิดหัวด้วยสามแต้มนี่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากครับในบอลยุโรป ดูครับเมสันเมาส์พี่แกเลี้ยงไปเองแล้วเมสันเมาส์หักเข้ามาอูกาเต้ครับโอ้โหกลางรับ เขี่ยปุ๊บจบปั๊บแล้ว สองหนึ่งครับในเกมนี้สกอร์จริงๆแล้วมันควรจะไหลมากกว่านี้นะ ด้วยความหนึบเหนียวผู้รักษาประตูของทเวนเต้ก็ต้องให้เครดิตเขาเลยครับ แต่ว่าสามแต้มแมนยูก็มาจนได้นะกานาโชเนี่ยลงมานี่เหงื่อยังไม่ออกด้วย <laughs> เกมจบซะแล้ว แน่นอนครับหลังจากนั้นนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเราก็บุกไปแพ้ เอฟซี ปอร์โต้แบบ สองหนึ่ง นะครับเกมนี้ก็ถือว่าอาโมริมอาจจะพลาดท่าครับคู่ปรับร่วมลีกมาก่อนนะครับอาจจะรู้ทันกันดีนะหลังจากนั้นแมนยูก็แก้ตัวครับด้วยการชนะรวดนะครับผมกลับมาชนะแอสตันวิลล่าได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผม เปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ ครับ บุกไปชนะเฟเนบาเช่ หนึ่งศูนย์ ครับ แล้วก็กลับมาเฉือนเวสต์แฮม สอง ประตูต่อ หนึ่ง นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่า Player Development นะครับกำลังปรับตัวเข้ากับแผนอาโมริมอย่างเต็มที่นะ เพราะว่าไม่จะเป็นอาร์มาดมาสราอุยทานวิลลี่ รวมถึงริซันโดมาติเนส ตอนนี้ก็ เรียกว่าเรียนนะครับผม skill development เสร็จสิ้นเรียบร้อยเลยครับนี่แหละครับผมตอนนี้เนี่ยมาติเนสได้ขยับเป็น stopper แบบเต็มสูบนะสองบวกเลยมาสราอุยครับเป็น attacking wing back แบบ สอง บวกแล้วนะครับโอเค อาร์มาดครับตอนนี้ก็เป็น inside forward เรียบร้อย และไอชานวิรี่ครับเด็กดาวรุ่งก็ได้ขยับเป็น target man นะครับผมเต็มตัวนะฮะเอาละผ่านมา สอง เดือนครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมแข่งไป เก้า นัดเนี่ยเราชนะไป แปด เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครนะ โอ้โห หลัง สาม ในยุคอาโมริมแมนยูค่อนข้างแข็งแกร่งครับ แล้วก็การันตี possession เกมดีมากครับในทุกๆเกมนะ ยิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตูครับเสียเพียงแค่ ห้า ประตูนะ ค่อนข้างเสียน้อยมากๆครับ แล้วก็บวกลบเนี่ย สิบเจ็ด ประตูเก็บ ยี่สิบห้า แต้มนั่นเองอะไรครับผมนี่คือ สอง เดือนผ่านไปหลังจากที่อาโมริมเข้ามาคุมแมนยูนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีเกินคาดนะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นชัดเจนครับหลังจากนี้เนี่ยอีก สอง เดือนเดี๋ยวเรามาติดตามต่อนะครับจากนี้ครับไปจนถึงช่วงมกราคมครับเปิดตลาดนักเตะแล้วเนี่ยแมนยูยังคงรักษาฟอร์มได้หรือเปล่าในยุคอาโมริมนะมาติดตามกันต่อใน part ต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยครับสำหรับทางด้านของแมนยูเต็ดในยุครูเบนอาโมริมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยละกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับทุกคนสวัสดี bye bye จ้า